สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 27 นะครับมีนาคมนะฮะ วันนี้ครับมีฤกษ์งามยามดีครับฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นงานนะฮะหรือว่าคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับรวมถึงเรื่องของการแต่งสวยแต่งหล่อเนาะ เรียกทำสวยทำหล่อนะครับใครที่อยากจะเข้าร้านเสริมสวยนะครับ นำเสื้อผ้าเครื่องประดับของใหม่ๆเข้ามาใช้หรือซื้อของนะฮะของใหม่ๆนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ได้นะฮะมันจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษถ้าเป็นพวกเสื้อผ้านะครับหรือว่าใช้เครื่องสำอางนะครับ ของใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ได้นะฮะบางคนบอกไม่ได้ใช้ของใหม่ได้ไหมได้ครับแต่งสวยแต่งหล่อทำสวยทำหล่อเป็นพิเศษนะฮะเนี่ยวันนี้เกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับภายนอกภายในได้หมดรวมถึงเรื่องของการคุยเรื่องสำคัญนะครับเจรจาเรื่องสำคัญวันนี้โอกาสสำเร็จยิงแอดโฆษณานะครับหรือว่าอีกอย่างคือเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์งานนะครับอะไรที่มีความสำคัญเรื่องงานนะครับนัดหมายลูกค้า เรียกว่าร้อนสินค้านะครับรวมถึงเรื่องของการประชุมนะฮะอะไรประมาณนี้ได้นะฮะแล้วก็บางท่านก็เรียกว่าอยากจะคุยหรือว่าจ่ายงานนะฮะให้กับลูกน้องบริวารอะไรประมาณแบบนี้นะครับนี่แหละวันดีนะครับหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับก็ใช้ได้ครับในช่วงวันนี้นะโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับออกคลิปนี้นะครับเรื่องของ4ราศีครับที่ราศีที่ เดือนเมษาฆ่าไม่ตายปัญหาเยอะนะครับจริงๆเนี่ย4ราศีเนี่ยปัญหาเพียบเลยนะฮะเยอะมากนะครับแล้วก็อุปสรรคเยอะครับแต่ว่านะครับจะ ผ่านพ้นนะครับวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับประมาณนี้นะฮะคุณมีวิกฤตเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษานะฮะ มันเจออุปสรรคเยอะหรือว่าเจอเรื่องอะไรที่แบบหนักหน่วงนะครับแต่ให้รู้ว่ารอดพ้นวิกฤตแน่นะฮะถ้าอยู่ใน4ราศีนี้เป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะ แต่ราศีอื่นไม่ใช่โอ้โหฉันก็ไม่รอดหรือไม่ใช่ครับอาจจะใช้ความพยายามเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะฮะแต่อันนี้มันความพยายามด้วยแล้วก็มีความเฮงผสมมาด้วยเนาะโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับ ช่วงนี้นะครับดาวหลายๆอย่างนะฮะเดี๋ยวมันจะมีดาว สุดท้ายนะครับของเดือนนี้คือดาวพุธเขาย้ายวันที่30นะครับเดือนมีนาเนี่ยนะฮะดาวพุธย้ายมาทับดวงเมืองนะครับอยู่ในราศีเมษตอนนี้ดาวพุธไม่ค่อยดีนะครับดาวพุธเสื่อมดาวพุธเป็นประเป็นนิดนะฮะดาวพุธอยู่คู่กับดาวราหูครับใครที่ได้ฟังคลิปนะครับของเรามานานๆนะฮะจะรู้ว่าผม พยากรณ์ไว้นะครับแต่แรกไว้ว่าช่วงดาวพุธที่อยู่ในช่วงนี้นะครับมันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือว่ามีเหตุให้เรื่องของยิ่งดาวศุกร์นะครับอยู่ใน เรียกว่าเป็นประเลยนะครับมันก็จะมีเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแฉนะฮะดาวพุธคือการ fake news ถูกไหมฮะที่เคยพูดว่าดาวพุธช่วงโคจรอยู่เรือนภพวินาศนะครับวินาศมันคือปกปิดซ่อนเร้นนะครับมันจะมีเรื่อง fake news เป็นเรื่องการแฉนะครับเอาเรื่องต่างๆออกมาซึ่งเราจะเห็นนะเพียบเลยช่วงนี้นะฮะรวมถึงนะครับ ดาวศุกร์ที่ย้ายอยู่ตำแหน่งเรียกว่าเป็นประนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรักนะครับอกหัก จำได้ไหมฮะแล้วก็เลิกลาหย่าร้างนะครับนี่แหละปัญหาชีวิตคู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการทำร้ายร่างกายไม่ตัวเองก็คนรอบข้างนะครับหรือว่าทำร้าย สังคนในสังคมนะครับคนรอบข้างอะไรพวกนี้ครับเนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังแต่ต้องบอกว่ายังอยู่นะครับไม่ใช่หมดแค่เดือนนี้นะฮะยังอยู่นะครับจนถึงประมาณช่วงกลางเดือนหน้านะครับบอกแล้วว่ามันจะทยอยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องคู่รักนะฮะ จะดาราหรือจะเป็นคนในสื่อนะครับแต่ถ้าคนทั่วไปมันก็เกี่ยวด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงเขาก็เลยไม่มาทำข่าวอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ดูแลความรักเราดีๆนะ แล้วก็ระวังเรื่องของ fake news แล้วก็พวกมิจฉาชีพนะครับเป็นพิเศษนะฮะช่วงนี้ผมได้เมลอะไรแปลกๆเยอะเลยนะฮะเมลอะไรที่ แบบให้กดให้ลิงก์นะฮะเพียบเลยแล้วก็จะปิด นู่นปิดนี่นะครับต้องรีบกดรีบเคลียร์นะฮะรีบจ่ายตังค์นะฮะรีบอะไรไม่รู้เต็มหมดนะครับก็นะครับเนี่ยแหละระมัดระวังกันนะครับเลขและสีมงคลครับวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีครับคือเลข9นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข7นะฮะต่อมาคือเลข8ครับแหม7 8 9เนาะแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีคือเลข5นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้คือเลข1นะครับสีที่ถูกโฉลกครับในช่วง วันนี้นะครับมีสีแรกครับคือสีม่วงนะฮะสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีเขียวนะครับสีต่อมาครับคือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือสีขาวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆครับตามหลักทักษะครับคือสีแดงเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆพอจำได้ไหมว่าอันนี้ผมถามนะครับ เรามีความจำที่ลึกที่สุดนะฮะหรือว่าความจำที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะจำได้เนี่ย คือช่วงอายุเท่าไหร่ หรือถ้าบางคนอยู่บางคนจำเป็นความจำแบบ เรียนอยู่ชั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่า ความจำแต่ละคนนะครับมีความจำที่เลยไปไกลนะครับหรือว่าย้อนอดีตไปได้แค่ไหนนะครับเท่าที่ตัวเองจะจำได้นะครับมันเป็นตัวบ่งบอกถึงความจำของมนุษย์เรานะว่ามันมีการจดจำนะครับในรูปแบบต่างๆได้ดีเพียงใดเก็บข้อมูลไฟล์ข้อมูลที่เก่าที่สุดต้องบอกอย่างนี้นะฮะไฟล์ข้อมูลที่เก่าที่สุดนะครับในภาพที่เราจำได้ในชีวิตเรานะฮะคือช่วงเวลาไหนนะครับประมาณนี้นะฮะ ของผมนะจะให้ฟังจำได้ที่ลึกที่สุดนะครับเท่าที่ Memory ไว้นะฮะคือตอนป.3 นะฮะป.3 ปีพ.ศ.อะไรไม่รู้นะฮะนั่นนะครับจำได้ตอนนั้นนะฮะ จำได้เพราะอะไรไหมฮะและตั้งใจจะจำด้วยนะ จำได้ว่า โรงเรียนผมสมัยก่อนข้างหลังนะครับเป็นภูเขาครับเป็นภูเขาแล้วก็ มีตึกนะครับอยู่เดินเขาแล้วก็มีอีกตึกนึงอยู่ข้างบนเขานะครับเนี่ยคือมันเป็นโรงเรียนที่อยู่แถวเขานะฮะนี่แหละ แล้วก็จำได้ว่าไปเดินอยู่บนเขานะฮะแล้วในใจในสมองตอนป.3 ครับผมนึกอยู่ประโยคนึงว่าจากนี้ไปผมจะจำภาพนะครับภายในจากนี้1นาทีนะฮะจากนี้ไปเนาะแล้วจะขอจำไปตลอดกาลนะฮะแล้วก็ผมก็วิ่งลงเขานะครับตึ๊กตึ๊กตึ๊กครับแล้วก็ในหัวก็นี่แหละภาพเจออะไรบ้างซ้ายขวาซ้ายขวาเลยจะจำ memory ไว้จนลงตึ้งปุ๊บ1นาทีปุ๊บนะฮะแล้วก็โอเค memory ไว้แล้ว แล้วก็นึกในใจนะจากนี้ไปผมจะจำภาพเนี้ยไปตลอดกาลซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะซึ่งมันไม่มีเรียกว่าโอ้โหมันมีความทรงจำที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันสำคัญนะฮะแต่ว่าณตอนนั้นได้นึกนะครับ เนี่ยนะฮะจนแต่ละช่วงเวลาเราก็จะนึกภาพตอนป.3 มาตั้งแต่ป.4 แล้วก็นึกภาพวันนั้นพอป.6 ก็นึกภาพวันนั้นพอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยหรือเรียนจบก็นึกภาพวันนั้นวันนั้นมันก็เลยเป็นการตอกย้ำเอาไฟล์ข้อมูลที่เก่าที่สุดนะฮะเอามา memory แล้วก็เอามาเนี่ยเพราะฉะนั้นถามเพื่อนๆว่ามีภาพจำที่ไฟล์ข้อมูลในหัวเรานะครับในความรู้สึกเราเนี่ยเก่าแก่ที่สุดนะฮะตอนอายุเท่าไหร่นะครับลองมาดูซิใครที่แบบลงไปลึกบางคนถึงอนุบาลนะฮะมีฮะเพื่อนผมยังจำตอนอนุบาลเลยได้โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเพื่อนๆอยากรู้กันว่าจำไฟล์เก่าแก่ที่ความรู้สึกนะครับจะอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่นะครับแล้วเป็นภาพอะไรนะฮะเขียนมาจำดิลองนึกดิฮะว่า เนี่ยภาพอะไรสมัยเด็กๆเนี่ยเด็กแค่ไหนนะครับผมเชื่อว่าคุณจำตอนเด็กๆได้แต่เด็กตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าอยู่ชั้นอะไรแล้วก็ภาพอะไรนะครับลองมาดูซิฮะ พูดถึงสมองนะครับผมเติมนิดนึงนะฮะเขามีการวิจัยนะครับว่าสมองนะครับของคนขับแท็กซี่กับคนขับรถเมล์เนี่ย ขนาดแตกต่างกันนะ เขาวิจัยแล้วเขาสแกนแล้วนะฮะปรากฏว่าสมองคนที่ขับแท็กซี่เนี่ยในส่วนความจำเนี่ยมันใหญ่กว่าคนขับรถเมล์นะฮะเพราะว่าแท็กซี่เขา ต้องขับซอกซอยนะครับเขามีความจำ แต่ละซอยแต่อะไรเพราะฉะนั้นภาพทั้งหลายแหล่ในแต่ละวันเขาไม่เข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นภาพจำเยอะก็กลายเป็นพัฒนาสมองส่วนนั้นนะครับดีพิเศษแล้วก็เขาบอกว่า เรื่องของการพัฒนาสมองนี่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเคล็ดลับนิดนึงนะฮะมันมีวิจัยนะฮะเขาบอกว่าการที่เราจะพัฒนาสมองเราให้เก่งให้ฉลาดให้อยู่นานๆไม่เป็นอัลไซเมอร์นะฮะมันมีหลายวิธีนะหนึ่งวิธีนั้นคืออะไรไหมฮะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะฮะก็คือบางคนบอกให้ไปเที่ยวแหละง่ายๆครับเมื่อไหร่ที่เรามีภาพใหม่ๆนะครับในการใช้ชีวิตบางทีอาจจะไปเที่ยวแบบที่เราเคยไปมาก่อนก็ได้นะฮะแต่ว่า ถ้าเราใช้ชีวิตเช้ากลางวันเย็นนะครับอยู่กับรูปแบบอะไรก็ตามเนี่ยมากๆบ่อยๆนะฮะแล้วซ้ำเดิมๆนะครับสมองมันจะไม่พัฒนานะฮะแต่ถ้าเราเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆเปลี่ยนอะไรใหม่ๆสุดสัปดาห์ก็ไปเที่ยวที่อะไรนะครับเนี่ยมันจะทำให้สมองในส่วนของความจำการ หลายๆอย่างครับมัน เขาเรียกว่ามันสดใหม่ขึ้นเสมอนะครับมันไม่เก่านะมันก็เป็นการช่วยเรื่องของความจำแล้วก็สามารถจะ เรียกว่าทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ ใน ระยะตอนอายุเยอะๆได้นะครับนี่คือ1ส่วนนะครับไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างนะฮะเอาอีกข้อนึงที่จะเล่าให้ฟังคือ ลองใช้นะครับ มือนะฮะในข้างที่ไม่ถนัดบ่อยๆนะครับยกตัวอย่างสมมติว่าบางคนที่แปรงฟันด้วยมือขวาถูกไหมฮะลองใช้มือซ้ายบ้างนะเนี่ยคือแล้วสมองส่วนมือซ้ายเนี่ยมันจะพัฒนาครับเพราะว่าสมองคนละฝั่งกันถูกไหมฮะเนี่ยพอใช้สมองหรือว่าใช้แขนขานะครับคนละฝั่งที่ไม่ถนัดเนี่ยมันจะไปกระตุ้นสมองฝั่งที่ มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับในการที่จะเชื่อมมือซ้ายหรือสมองที่เราไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนมือที่เราไม่ถนัดหรือแขนขาที่ไม่ถนัดนะฮะมันจะทำให้สมองมันมีการพัฒนาขึ้นนะฮะนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับลองนำไปใช้ดูนะหลายๆวิธีครับมีหลายเรื่องเลยนะครับออกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ให้ลองเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับสมมติว่าเราไม่เคยเราเล่นดนตรีไม่เป็นนะฮะ ก็ถ้าว่างเนาะก็ลองเอาศึกษาหรือเข้าคอร์สพวกดนตรีอะไรบ้างประมาณนี้นะครับเนี่ยคือลองทำในสิ่งที่ไม่ถนัดนะครับแล้วสมองส่วนที่ มันต้องใช้ในการพัฒนาส่วนนั้นนะครับมันจะทำงานเยอะขึ้นแล้วมันจะทำให้สมองเราสดใหม่นะครับความจำหลายๆอย่างมันจะเชื่อมต่อกันนะครับมันจะเก่งขึ้นนะฮะเนี่ยนะฮะและอีกวิธีนึงครับง่ายๆก็คือก่อนนอนนะครับ เราลองนึกอะไรสักเรื่องหนึ่งนะครับสมมติว่านึกถึงหน้าผมก็ได้นะเนี่ยเพิ่งดูเสร็จปุ๊บแล้วก็นอนเลยนะฮะ แล้วตอนเช้านะครับคุณตื่นมาคุณลองนึกถึงหน้าผมนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างนะไม่ใช่ทำงี้นะฮะ คือเมื่อไหร่ที่ตื่นปุ๊บ แล้วหน้าผมเนี่ยลอยมาไวที่สุดแค่ไหนเขาหมายถึงว่าเราพัฒนาสมองเนี่ยได้ไวมากสุดแค่นั้นนะครับคุณอาจจะนึกถึงแฟนคุณก็ได้นะฮะก่อนนอนนะฮะแล้วก็บอกตัวเองไว้ว่าตอนเช้าขอให้ตื่นมาแล้ว มีหน้าแฟนเรานะครับหรือว่าในสิ่งที่เพิ่งนึกถึงเมื่อก่อนนอนนะครับให้ไวที่สุดครับใครที่ไวที่สุดได้เท่าไหร่แปลว่าคนนั้นน่ะโอกาสที่จะเป็นคนที่ความจำดีนะฮะโอกาสที่จะสมองเราอาจจะไม่ฟอนะฮะได้ดีที่สุดนะครับนี่เป็นการเทสนะครับเทสสมองเรานะฮะลองนำไปใช้ดูนะว่าเนี่ยก่อนนอนนะนึกถึงอะไรสักอย่างนะนึกถึงหน้าคุณแม่เรานะฮะ เดี๋ยวตอนตื่น หน้าคุณแม่เรา เห็นหรือปรากฏนะครับในช่วงกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมงนะฮะระยะเวลาตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าสมองเราพัฒนาในเรื่องต่างๆเนี่ยได้ไวแค่ไหนนะครับโอเคนะลองนำไปฝึกบ่อยๆนะครับมันจะทำให้สมองเราสดใหม่แล้วก็ ไม่ความจำเราดีนะครับมันจะไม่ฝ่อแล้วก็การเป็นอัลไซเมอร์ในอายุเยอะนะครับจะน้อยลงนะโอเคครับ ขอบคุณ Super Thanks ทุกวันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆเสมอครับดูดวง12ราศีต่อครับชาวราศีมังกรนะฮะกุมมีนครับเริ่มที่มังกรครับวันนี้คนราศีมังกรเนี่ยมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับวันนี้งานจะมีขลุกขลักเล็กน้อยนะครับมันไม่ง่ายแต่ไม่ใช่ว่ามันก็ยากนะครับมันมีเรื่องของคนเนี่ยทำให้มันยากนะครับวันนี้ตัวเนื้องานไม่มีปัญหาแต่ตัวเนื้อคนจะสร้างปัญหานะครับแปลว่า มีสมาธิกับการงานโอเคเต็มที่ได้นะครับแต่ว่าคนอาจจะทำงานให้ล่าช้าหรือว่าทำงานผิดพลาดหรือว่าตกหล่นนะครับหรือมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวพันจะบอกว่ามันมี คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของตัวเนื้องานหรือไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานแล้วทำงานพลาดนะครับอันนี้คือโฟกัสเรื่องนี้ด้วยเรื่องต่อมาครับมีงานงอกนะฮะงานเข้ามีงานใหม่ๆเข้ามานะบางทีมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานแทรกงานด่วนเข้ามาด้วยก็ได้ฉะนั้นระยะเนี้ยต้องบอกว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่า งานทำอยู่อยู่ๆก็ให้เบรกแล้วก็มีอะไรซ้อนเข้ามาหรือว่าถูกสั่งงานแบบสั่งสายเอาบ่ายอะไรนะครับหรือว่าสั่งกลางวันเอาเย็นนะฮะนี่คือจะเจอเรื่องราวที่ งานปุบปับฉับพลันนะที่เกิดขึ้นแล้วก็ ระวังแบบหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำอยู่ครับมันหลุดหลงลืมนะครับไม่ธรรมดาไหมวันนี้นะฮะดูยุ่งๆนะครับไม่เป็นไรมันเป็นการยุ่งแล้วผมดูผลงานเป็นที่น่าพอใจคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จมีข่าวดีๆในเรื่องของการงานนะครับถ้าใครที่แบบคาดหวังเรื่องของการงานมีข่าวดีๆนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับระยะนี้ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินทองนะฮะมันจะมีทางแก้ทางออกนะครับหรืออย่างน้อยมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือ บางทีอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะแล้วทางออกจะมาครับมันอาจจะไม่ใช่แบบต้องวันสองวันนี้แล้วถึงจะมีทางออกนะครับอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าสิ่งที่คุณกังวลในช่วงนี้อยู่นะครับมันจะมีหนทางใดทางหนึ่งที่ ทำให้พ้นวิกฤตไปได้ครับเรื่องเงินทองนะครับแต่ถ้าใครที่ค้าขายนะฮะวันนี้ขายดีนะครับมีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษแล้วก็มีลูกค้าพิเศษพิเศษด้วยนะครับวันนี้มุมดาวผมมองว่า มันมีถ้าใครที่ค้าขายนะฮะลูกค้าใหม่ๆนะครับจะมีใหม่ๆเข้ามาแล้วเป็นลูกค้าชั้นดีด้วยนะครับพยายามคีปเก็บไว้ดีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับถ้าไม่ได้ค้าขายวันนี้มีดวงซื้อของที่ถูกใจบางคนแบบแหมอยากได้มานานแล้วก็ไปเจอของลดราคาพอดีครับไม่ซื้อได้ยังไงครับ ไม่ซื้อไม่ใช่เราแล้วนะครับจากนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของเงินทองนิดนึงนะแต่จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับความรักครับในช่วงนี้คนที่โสดนะฮะก็ต้องเตือนว่า มีโอกาสนะครับจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่า มันยังไม่คลิกนะฮะบางทีมันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่เวลาที่สมมติว่าคุณแบบโสดแล้วอยากมีคู่อยากมีแฟนนะครับบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับฉะนั้นคุณสแกนดีๆแล้วกันนะฮะ คนที่โสดก็ระวังแค่ระวังแล้วกันนะครับ แล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้ดาวความรักเด่นนะเด่นเลยนะเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักคือดาวพระจันทร์โคจรเป็นมหาอุดนะครับช่วยเหลือบางเรื่องให้กับเราได้แล้วก็มีข่าวดีๆให้กับเราแล้วก็ใช้ไว้วานนะครับหรือว่าวานให้ทำอะไรให้ครับก็โอเคประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่าดวงเรื่องของ คู่ครองคนรักเด่นนะฮะส่วนคนที่ ช่วงนี้นะครับสุขภาพร่างกายคนที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะค่อยๆดีขึ้นทีนี้เรื่องของร่างกายช่วงนี้มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ภูมิแพ้นะครับส่วนท่านนี้ดอกใบสวครับมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือมีดวงเจ็บตัวนะครับแล้วก็ระวังเรื่องความดันนะครับผมห่วงเรื่องของระบบเลือดและระบบความดันเป็นพิเศษเลยนะ ต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะชาวราศีกุมครับกิจกรรมภารกิจครับที่ทำวันนี้ก็ถือเป็นวันที่เหมาะครับกับการทำเรื่องยากๆนะครับใครที่มีภารกิจสิ่งใดที่แบบเครียดวิตกกังวลใครที่มีปัญหาอะไรก็ตามที่มาเรียกว่ากลัวนะครับกลัวอะไรบางอย่างว่ามันจะสำเร็จไหมสำเร็จไหมมีปัญหาอะไรไหมนะครับจะให้รู้ว่ามันเป็นความกังวลชั่วคราวนะครับแต่ไอ้ที่คุณกังวลเนี่ยมันจะแก้ได้นะฮะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรเข้ามาเคลียร์ได้หมดนะฮะแล้วก็ประการต่อมาในเรื่องของคนนะครับระยะนี้มีโอกาสจะได้พบเจอคนใหม่ๆหรือสังคมใหม่ๆด้วย แล้วก็ประการต่อมาเน้นเรื่องเงินนะฮะเนี่ยผมจะเน้นย้ำบ่อยๆช่วงนี้มุมดาวการเงินยังเด่นนะครับแสดงว่าถ้าใครค้าขายจะเห็นผลได้ชัดเพราะว่า เงินมันเข้ารายวันแต่ถ้าใครไม่ได้ค้าขายครับวันนี้จะได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับเงินหรือใช้เงินถือว่าวันนี้คุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็ในช่วงนี้มุมดาวต้องประหยัดนิดนึงนะครับ ในช่วงสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนมันเตรียมค่าใช้จ่ายพิเศษเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการหมุนเงินหน่อยนะครับบางครั้งอาจจะต้องซื้อของที่มีราคาหรือว่าจำเป็นต้องชำระหนี้สินอะไรบางอย่างเนาะฉะนั้นมันก็ กังวลนิดนึงเรื่องของเงินทองนะครับแต่ข้อดีคือยังหมุนได้ทันนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับคือดาวการเงินแหละแล้วโคจรเป็นเกษตราธิบดีมันมีความเข้มแข็งในเรื่องการเงินอยู่ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะนะครับแต่รายรับมันยังพอที่จะหมุนเงินได้นะครับโอเคนะประการต่อมาครับเรื่องของนอกจากความรักนะครับ ในช่วงนี้เรื่องของการเงินกับความรักมันจะสัมพันธ์กันนะครับใครที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะหรือว่าต้องหมุนเงินเกี่ยวกับแฟนหรือแฟนขอความช่วยเหลือเรื่องเงินทองนะครับจะเป็นอะไรก็ตามในช่วงนี้ถือว่าเรื่องของความรักมันจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวพันเพิ่มมากขึ้นในชีวิตนะครับทีนี้ครับคนที่โสดบ้างนะฮะระยะเนี้ย ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาครับช่วงนี้ผมเตือนบ่อยนะฮะคนที่โสดเนี่ยส่วนคนที่ แต่ถ้าโสดแล้วมีคนคุยด้วยนะครับกลับดีเฉยเลย มันจะสานต่อความสัมพันธ์นะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ คนที่มีแฟนนิดนึงนะครับช่วงนี้มันมีดวง แฟนป่วยไข้ไม่สบายครับหรือมีความเครียดวิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างนะฮะให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับบางทีมันมีเหตุที่เราช่วยบางอย่างได้นะครับอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยไปนะฮะมันก็มีกันแค่นี้แหละนะครับแฟนกับเราแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้มีกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือโรคประจำตัวนะครับช่วงนี้มันปะทุหรือว่ากำเริบขึ้นมาได้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องโรคประจำตัวนะฮะส่วนเรื่องของ ท่านที่ อยู่ในวัยสวนะฮะระวังโรคประจำตัวเช่นเดียวกันและอุบัติเหตุนะครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะระมัดระวังร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคนะ แล้วก็ข้อนึงนะครับในช่วงนี้ที่ขอเตือนนะครับช่วงนี้คนราศีกุมเนี่ยมันมีความฟุ้งซ่านมันจะคิดมากคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นนะฮะคิด บางคนอาจจะกังวลเรื่องเงินบางคนกังวลเรื่องแฟนนะครับช่วงนี้มันมีความกังวลอะไรหลายอย่างเพราะดาวพระเสาร์ มันโคจรทับนะครับมันให้ความกังวล ฉะนั้นพยายามรีแลกซ์นะครับมันจะเป็นแบบนี้ไปเป็นระยะระยะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว มันยังแก้บางเรื่องไม่ได้เราก็สบายๆรีแลกซ์ซะนะครับเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวคุณค่อยแก้เฉพาะหน้าก็ได้นะครับอย่าไปทุกข์ยาวๆเกินนะครับโอเคเนาะมาดูสุดท้ายครับคนราศีมีนนะฮะ เรื่องของ กิจกรรมภารกิจครับคนราศีมีนวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาการเจรจาการพูดคุยการทำกิจกรรมอะไรก็ตามวันนี้ถือว่ามีความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือด้วยนะครับมันมีโอกาสที่จะมีคนเรียกว่าสนับสนุนนะฮะจังหวะช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรเป็นมหาอุดนะครับอยู่ตำแหน่งเรือนภพสหชะแปลว่าการคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จการเดินทางมีผลประโยชน์ต่างๆนานาก็จะประสบความสำเร็จมีดวงคนช่วยเหลือสนับสนุนมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนเงินนะครับที่หนักหน่วงขึ้นแต่ว่าก็จะหมุนเงินได้ทันมีดวงเกี่ยวกับอะไรว่าไอเดียใหม่ๆนะครับหรือว่ามี งานในอนาคตนะครับนะต้องบอกว่าโปรเจกต์หรือว่างานหรือว่าสิ่งที่คุณคิดนะครับที่คุณอยากทำจะสำเร็จนะครับมันเป็นช่วงที่ดวงเริ่มฟื้นตัวครับแต่พอฟื้นตัวไม่ใช่สบายมันคือความเหนื่อยแล้วจะเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า แน่นอนว่าความเหนื่อยหรือว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องมาคู่กันนะครับมันจะไม่แบบ โอ้ หวังผลสำเร็จสูงแต่ไม่เหนื่อยเลยไม่ได้มันต้องเหนื่อยเยอะกว่าเดิมนะครับเหมือนกับคุณจะต้อง ซื้อของที่มีราคาแพงนะครับคุณก็ต้องใช้เงินเยอะถูกไหมครับฉะนั้นนี่แหละครับคุณต้องการของที่มีค่ามากๆมันต้องลงทุนลงแรงลงใจเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันยังอยู่ในเส้นทางนี้ผมก็เลยบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยไว้ดีครับมันยังอยู่ในเส้นทางความสำเร็จในเป้าหมายที่เราต้องการนะครับท้ายที่สุดมีโอกาสสำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้งานจะยุ่งเยอะหน่อยมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาทำได้ทำนะครับหาคนช่วยเหลือยังได้อยู่นะแล้วก็ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองครับประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับในเรื่องของการเจรจาต่อรองครับเรื่องของซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรก็ตามก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับจังหวะชีวิตครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ คนรักนะครับอันนี้มาต้องเตือนนิดนึงว่าระยะนี้ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวข้องกับครอบครัวคนที่เรารักนะครับเยอะหน่อยหรือว่าลูกเรานะครับระยะนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะเรื่องครอบครัวมากๆแต่ว่าข้อดีครับคือถ้ามีปัญหาก็ตามก็จะมีทางแก้ทางออกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินฟุกๆนะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่าไอ้เงินฟุกๆนะครับบางที นานมากแล้วที่ไม่ได้ยินข่าวว่าเงินฟุกนะครับแต่ว่าเขาว่าเงินในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียวครับบางคนค้าขายก็ได้กำไรบางคนรับจ็อบพิเศษรับงานพิเศษได้โอเคมันก็ได้เงินแล้วก็งานพิเศษในช่วงนี้เข้ามาเฉยเลยนะฮะแปลว่าเส้นทางการเงินก็ถือว่าหมุนเงินได้ทันความรักเด่นนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมีปัญหาอะไรก็ตามจะปรึกษาหารือแล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันได้นะครับความรักดีแต่คนที่โสดนี่สิ ยังไงดี คนที่โสดช่วงนี้นะครับมันมีคนชอบหรือว่ารู้สึกดีกับใครนะครับมันก็จะมีการสานต่อความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องได้นะครับถ้ามองคนโสดเนี่ยช่วงนี้ดวงเด่นนะครับมันมีโอกาสจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ มันก็จะหล่อเลือกได้สวยเลือกได้สักหน่อยนะครับในช่วงนี้เนาะแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับในระยะนี้คือร้อนใน กัดกระพุ้งแก้มตนเองกระพุ้งแก้มเป็นแผลนะครับกัดลิ้นกัดอะไรช่วงนี้ระมัดระวังช่วงนี้ความร้อนมันเยอะด้วยแล้วก็ระวังเรื่องของปวดหัวครับระยะนี้มีปัญหาเรื่องของศีรษะนะครับปวดหัวความดันเป็นไข้นะครับไมเกรนพูดนะครับส่วนท่านนี้ในวัยสวครับช่วงนี้ เรื่องของภูมิแพ้นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มนะครับรวมถึงหัวเข่าที่มันปวดนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับบทสรุปคนราศีมังกรนะฮะเสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าวันนี้เน้นอยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจนะครับวันนี้คนราศีมังกรเนี่ยดาวการงานคือดาวพระศุกร์นะฮะยังโคจรอยู่เรือนภพพันธุอยู่คู่กับดาวราหูระวังคนหลอกลวงนิดนึงนะครับแล้วก็ มันจะสนุกกับงานนะครับภารกิจค่อนข้างเยอะมันเหมือนกับ งานเยอะงานยิ่งเยอะยิ่งสนุกนะฮะเอาจริงๆมีความเครียดแต่ลึกๆก็รู้ว่ามันดีนะฮะอยากรู้ว่ามันจะ control สถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราจะไปได้ไกลแค่ไหนครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือบางทีงานเยอะมันก็เยอะได้ครับเงินหรือความสำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการเงินการงานถือว่าคล่องตัวแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคก็จะมีทางแก้ทางออกลุยงานเต็มที่ครับ speed งานได้อยู่นะครับนี่คือจุดเด่นแล้วก็แต่ข้อหนึ่งคืออาจจะต้องโดดเดี่ยวนิดนึงครับใช้ไว้วานใครไม่ค่อยได้เรื่องนะฮะทำผิดๆถูกๆทำให้เราต้องไปแก้ตลอดเลยต่อมาครับราศีกุมนะฮะ เสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ผิวหน้าเกลี้ยงเนียนนะครับแล้วก็กลิ่นกายหอมแล้วก็ดวงตาให้มีพลังนะฮะ แล้วก็กิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เหมาะนะครับกับการทำเรื่องยากๆคุยเรื่องเงินทองเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์สำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คนในครอบครัวช่วยเหลือได้ดีนะครับหรือว่าได้ซื้อของที่เราถูกใจนะครับหรือได้ทานของอร่อยช่วงนี้โอ้ลาภปากเลยนะใครที่แบบ ชอบทานของอร่อยนะฮะช่วงนี้มารัวๆนะครับระวังน้ำหนักตัวด้วยนะครับแต่ว่าบางคนไม่กลัวบางคนแบบผอมอยู่แล้วก็อยากทำน้ำหนักก็เรียกว่าสำเร็จ สมปรารถนานะครับแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้ อาจจะมีงานบ่อยนะครับหรือว่านัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงบ่อยก็ได้นะครับช่วงนี้มีอาการ ทานเยอะนะครับสุขภาพร่างกายท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยนะครับดูแลร่างกายด้วยเนาะแล้วก็คุยเรื่องงานการเงินหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมต่อรองเรื่องการเงินสำเร็จนะครับโอเคเลยแหละนะ ระวังนิดนึงนะครับคือจะหงุดหงิดระหว่างการเดินทางครับรถติดรถเสียพวกนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ราศีกุมอย่างนึงนะที่ผมห่วงนะครับหรือว่าสุขภาพร่างกายครับถ้าใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้จะป่วยไม่สบายนะครับด้วยโรคประจำตัวได้นะครับต่อมาครับราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นทูโทน2สีนะครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะครับแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดหรือว่าแต่งหน้าดูผ่องๆนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้มีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นมีการเจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้จะเหนื่อยเยอะหน่อยในเรื่องของการเดินทางในการคุยแล้วก็ในการจัดการเรื่องหลายๆอย่างช่วงนี้เหมือนกับโอ้โหแทบจะมีสี่มือนะครับ หลายๆอย่างมันเข้ามารวมๆพร้อมๆกันนะครับบางทีอยากมีหลายๆหัวนะครับเพราะว่าบางทีคิดหัวเดียวคิดไม่ออกฉะนั้นช่วงนี้แปลว่าเรื่องของปัญหาก็เข้ามา การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็เข้ามาแล้วก็ อนาคตใหม่ๆนะครับหรือเส้นทางการงานใหม่ๆนะครับก็เข้ามาด้วยเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นรอยต่อของชีวิตนะพยายามอย่าสติแตกแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องส่วนบางคนที่ เรียกว่าว่างงานนะครับมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะครับแต่ผมมองว่าอนาคตมันเริ่มยังดีขึ้นอยู่นะฮะมันยังต้องเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าเป็นการเหนื่อยแล้วคุ้มค่าขึ้นนะครับปัญหาอุปสรรคถ้าคุณกลัวหรือกังวลสิ่งไหนก็ตามอยู่ในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกนะครับโอเคนะฮะขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปช่วงกลางคืนขอให้หลับสนิทครับหลับสบายหลับฝันดีส่วนท่านที่ฟังคลิปในช่วงรุ่งวันรุ่งขึ้นนะฮะขอให้ตื่นมาแข็งแรงนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยคิดอะไรขอให้สำเร็จครับแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตส่วนคนไม่ดีขอให้ ไปไกลๆนะฮะอย่ามายุ่งกับเรานะครับอย่ามาสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันและกันอีกเลยนะครับก็ว่ากันไปนะโอเคไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้นะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับแล้วก็ผมรออยู่ที่นี่ที่เดิมครับตลอดเวลานะครับดูแลร่างกายกันทั้งตัวเราและคนใกล้ชิดด้วยนะครับสวัสดีครับ